สวัสดีค่ะต่ายสายธารนะคะสำหรับในเรื่อง Princess Hours นะคะก็รับบทเป็นคุณแม่ของเจ้าหญิงหรือว่านางเอกในเรื่องสำหรับในเรื่องนี้นะคะ character ก็จะเป็นคุณแม่ที่แบบใจดีแล้วก็สนุกสนานค่ะในเรื่องก็เล่นกับพี่จตุรงค์นะคะครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นร้านนวดด้วยก็จะมีเรื่องราวแบบว่าวุ่นวายวุ่นวายที่เกิดในครอบครัวนะคะพี่รู้ไหมว่าบ้านเรากำลังจะถูกยึด
ใจเย็นๆนะแม่
แต่ว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความประทับใจ มันจะมีความสนุกสนาน มันจะมีดราม่า ตอนแรกก็คิดว่าอุ้ยพี่จตุรงค์คงจะตลกตลกอย่างเดียวอะไรเงี้ย โอ้โห พอเข้าฉากกับพี่ลงแล้วแบบดราม่าไม่หยุดจริงๆค่ะ คือคุณจะต้องจิกหมอนต้องฟิน อย่าว่าแต่คนอื่นเลยตัวเองเล่นเป็นแม่เนี่ย พอดูละครเรื่องนี้พอได้ดูแบบ เอ็ม วี คือมันมีความรู้สึกเหมือนจะกลับมา สิบสี่ อีกครั้งอะค่ะ อย่าพลาดนะ เตรียมหมอนไว้นะคะ
คือความรัก คิดเหมือนกันใช่หรือเปล่า